สวัสดีจ้า MaebanCY นะคะค่ะวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำวีซ่าก็คือมีคนจากทางบ้านนะคะส่งคอมเมนต์เข้ามานะคะถามว่ามาทำงานที่ไซปรัสนี่ต้องขอวีซ่าไหมก็คือการขอวีซ่านะคะก็คือจะเป็นทุกประเทศค่ะ ก็คือการที่คุณไปทำงานต่างประเทศเนาะมันก็ต้องขอวีซ่าอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ก็คือว่าอยู่ที่ว่าใครข้อตกลงนะคะใครจะทำให้ก็คืออย่างที่ประเทศไซปรัสนี่นะเจ้านายเขาจะต้องทำวีซ่าให้เราเข้ามาทำงานนะคะก็คือมันจะมีข้อกำหนดต่างๆนะคุณก็ต้องดูข้อกำหนดนะคะว่าเขายื่นข้อเสนอให้คุณดีไหมการมาทำงานที่นี่รวมที่อยู่อาศัยค่าอาหารอะไรอย่างนี้ทุกอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะต้องดูข้อกำหนดดีๆนะคะการทำงานทุกประเทศนะคะจะต้องมีวีซ่าค่ะก็คือการมาทำงานที่ไซปรัสก็เช่นกันเนาะคือถ้าใครสนใจที่จะมาทำงานที่ไซปรัสนะคะแม่บ้านไซปรัสแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่กรมแรงงานนะคะไปดูว่าประเทศไซปรัสเขาต้องการ พนักงานตำแหน่งไหนบ้างต้องการทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะคะค่ะหรือไม่คุณสามารถติดต่อนายจ้างทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเลยนะว่าเขาต้องการพนักงานแบบไหนพนักงานนวดพนักงานโรงแรมอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะก็คือว่าที่ประเทศไซปรัสนี่ก็คือว่าคุณไม่ต้องทำวีซ่ามาเองนะคะก็คือว่าถ้าเขา ที่รับที่จะจ้างคุณนะคะเขาจะทำวีซ่ามาให้คุณเองค่ะแล้วเนื่องจากประเทศไซปรัสนี่นะเป็นประเทศเล็กๆนะคะค่ะก็คือ การที่เราจะเป็นโรบินฮูดที่นี่นะคะมันเป็นยากมากเลยนะคนน่ะเขารู้จักกันแทบคือเหมือนเขาจะรู้จักกันทุกคนนะคะค่ะก็คือว่าเราจะหลบซ่อนไม่ได้นะคะก็คือการทำวีซ่าเนี่ยนะมันก็มีผลประโยชน์นะคะก็คือยังไงคะเราก็จะได้รับสวัสดิการต่างๆนะคะ ค่ะก็โอเคเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูกันแล้วกันนะคะใครที่อยากจะมาทำงานนะคะก็ให้ติดต่อไปที่กรมแรงงานที่ประเทศไทย ค่ะแล้วก็ลองติดต่อนายจ้างดูพูดคุยกับนายจ้างประเทศไซปรัสนะคะกับประเทศไทยนะความสัมพันธ์ก็คือมีค่อนข้างน้อยนะตอนนี้ทางไซปรัสเขาก็ต้องการนะคะก็คือต้องการ นักลงทุนจากเมืองไทยมานะคะก็คือว่าเดี๋ยวถ้ามีนักลงทุนจากเมืองไทยมานะคะคนไทยก็สามารถมาทำงานกับ นายจ้างที่เป็นคนไทยได้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะแม่บ้านไซปรัสไม่ค่อยสบายค่ะหวัดลงคอลงจมูกนะคะค่ะป่วยค่ะป่วยเป็นไข้หวัดเสียงมันก็เลยแปลกๆนะคะค่ะนี่ตอนนี้เป็นมาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะค่ะเนี่ยก็เพิ่งกินยาไปเองเพื่อลดน้ำมูกค่ะก็เลยได้มาคุยกับเพื่อนๆได้ค่ะค่ะโอเคถ้ามีใครมีอะไรสงสัยยังไงเนาะก็ส่ง ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะค่ะก็ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะจากเคยได้พูดคุยกับคนที่ทำงานคนไทยนะคะที่ทำงานที่ไซปรัสนะคะเขาบอกว่ามาอยู่ไซปรัสนี่เก็บเงินเก็บทองได้นะก็คือเพราะประเทศไซปรัสเป็นประเทศเล็กก็คือเขาไม่สามารถที่จะไปเที่ยวไหนได้ก็คือไปเที่ยว วันสองวันนี้ก็หมดที่เที่ยวแล้วใช่ไหมเขาก็เลยแบบ เก็บตังค์ได้ค่ะเขาบอกว่าเขาเคยทำงานอยู่ประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยไปอยู่อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเก็บตังค์ไม่ได้เลยนะก็คือเขาจะเที่ยวตลอดเลยนะเดี๋ยวช็อปนั่นช็อปนี่แต่ที่ไซปรัสเป็นประเทศเล็กๆค่ะ สินค้าแบรนด์เนมที่นี่นะคะก็คือเหมือนแทบจะไม่มีเลยนะคะค่ะก็คือสินค้าก็สินค้าบ้านๆค่ะก็คือคนที่นี่เขาอยู่กันแบบบ้านๆนะคะค่ะก็คือว่าถ้าเขาช็อปกันเนาะเขาก็นู่นจะบินไปยุโรปค่ะบินไปอิตาลีบินไปฝรั่งเศสนะคะก็คือเพื่อไปซื้อสินค้าพวกแบรนด์ต่างๆเนาะแต่ถ้าในประเทศไซปรัสมีน้อยมากค่ะก็คือว่าร้านค้าที่นี่นะ ของแบรนด์เนมนี้นะเขาก็คือจะเอามาแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วมาก็ปนกับสินค้าตัวอื่นๆอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะก็คือว่ามาอยู่ประเทศไซปรัสนี่ทำงานที่ประเทศไซปรัสนี่เก็บเงินเก็บทองส่งครอบครัวทางเมืองไทยได้ค่ะ โอเคพูดคุยกันมานานพอสมควรแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแม่บ้านไซปรัสจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศริมทะเลนะตอนนี้นะคะละแวก แม่บ้านไซปรัสอยู่เนี่ยเนาะตอนนี้นะ เขาเริ่มเปิดแล้วนะคะก็คือละแวกแถวนี้จะเป็นชายทะเลใช่ไหมตอนนี้ร้านอาหารนะคะเปิดแล้วค่ะคนเต็มเลยโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมเลยค่ะ
Come on, come on. Come, come. มามามาลูกมา
Come. Yes. รับชมมาพอสมควรแล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ